กับผม Shock Hunter มีใครบ้างครับแนะนำตัวหน่อย เอ้ามีคนไม่กดเว้ย
อ้าวเฮ้ย
<laughs> มีคนไม่กดวะ
ผมโฮลิชิวนะครับ
มีคนไม่กด <laughs> ชิบหายแล้ว
มาแนะนำตัวต่อผมโฮลิชิว
แล้วก็ใครครับ อีกคนนึงรู้สึกจะไม่อยู่ หรือเปล่า
มันพูดไม่ได้ครับ
พูดไม่ได้เป็นใบ้เหรอครับ
ไอ Angel Killer 770นะครับ
มาใหม่ครับ กดให้หมดนะครับเนี่ยไอ้สัตว์
เออ
ไม่กูหายโอ้ทำไมเขาพูดไม่ได้ครับไม่กูหายครับเต็มปากเต็มคำนะฮะโอเค
เอาด่า เออ
มา
เฮ้ยไม่ใช่ไม่หายแล้ว
ก็ไม่พ้นตัวนี้นะครับ
ถ้า เอ้ยก็หายนี่หว่า เฮ้ยมันมีคนแย่งเรือดำดิน
<laughs> โอเคครับ
เหี้ย
เยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้ว
ไอ้สุดแม่งแย่งเรือดำดิน
<laughs> ครับผม ตอนนี้เลือกตัวเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค ตอนนี้ยังทำการเลือกกันอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ
กูจะเอายาสูโอหรือเชนดีวะ
แล้วแต่คุณครับ
อ่ะยาสูโอแล้วกันไปบนด้วยกัน
ยาสูบนะครับ <laughs> โอเค
เดี๋ยวขอ mastery กับ
ระหว่างนี้ขอดู
spell ก่อนโอเค
skin ไปบางพางก่อนนะครับ Assassin Master ยีนะครับผม โอเค Chosen Master ยีนะครับผม ว่าอันนี้แหละเท่สุดละนะฮะ โอเค 3 2 1 เตรียมเข้าห้องนะครับ โอเค เข้าห้องกันเลย
You ready? Let's go! Yeah. For those of you that want to know what we're all about.
ครับผมก็เข้ามาในห้องกันแล้วนะครับ ฝั่งว่ามีใครบ้างไปดูกันนะครับ
โอเคผมโฮลิชิวซามูไร 8 บิตนะครับ
เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยค้าง
มีอีโมให้กดด้วยเหรอ
มันมีตั้งนานแล้วนะ
อ๋อเหรอ ผมไม่รู้เลย
มันมีอยู่แล้ว
ผมไม่เคยกดเลย
เออ
ไม่เคยกดไม่รู้ด้วยว่ากดตัวไหนครับ
ป่ะ
Let us
ก็กด control 1 1 1 2 3 4
begin.
อ๋อ เข้าใจแล้วครับโอเค
เรียงมาเรียงมาเรียงตามนี่
ขอบคุณมากครับ
โอเคเล็กสายฟาร์ม
โอเค
ก็ปล่อยให้ร่างอยู่คนเดียวเราต้องมาเป็นดูโอ
มีคน บอกช่วยหน่อยนะครับ
I will show you the path.
เล็กใสบอกช่วยหน่อยนะครับ โอเค
ไปช่วยกัน มา
<laughs> เรียกเล็กใสแล้วมาแบบ ก๋วยเตี๋ยวเลย <laughs> อะไรแบบนี้ เดี๋ยวงั้นผมเป็นคนเปิดเลนก็ได้ เลนบนนะฮะ
Doubt is the greatest
อ่า
เดี๋ยวจะไปติดตั้ง
enemy.
เครื่องส่องทางแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ให้นะครับ โอเค
เออไม่ได้ปักพุ่มไม้
<laughs>
เฮ้ย
Do not
อีก 30 วิมินเนี่ยนจะถูกส่งออกมานะครับ
มาดูในป่า ในป่านี่ยังชิว
เขาทำการเปิดแล้วครับ เปิดกับซิกแล้วนะครับ คุณอะไรนะ คุณแซกใช่ไหม
เออแซกเจลคิลเลอร์770นะครับดูครับมันจะรอดไหมครับ
ใครจะตายใครจะตายก่อนกันวะครับ
มันจะอยู่หรือมันจะตาย
<laughs> บอทจะทำการกลับฐานแล้วแต่คุณแซคเขาก็ยังไม่หวั่นครับเขาก็ยังทำการล้อมันต่อไปนะครับโอเค
มันตีต่อ
ครับ ขณะนี้ minion ยังไม่ถูกส่งออกมา
เขาเรียกว่าการกวนตีน
Gives motivation.
เลยนะครับ
ขอให้มันเลอะขอให้บนโดนระเบิดตายน่าไงว่าแล้ว
minion ส่งออกมาแล้วครับ ศึก เรียบร้อยครับคุณแซค อ่อนให้แม่
อ่อนให้แหม
มีอ่อนให้ bot ด้วยครับโอเคครับ
Before strength.
ดีดีดีครับดีคุณแซคนะครับ
เบน มาดูในป่าหน่อย
ดูในป่าอะไรครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยว มึงหัวล้ออะไรครับ
นี่หัวเราะเลย
ฮะ
ผมนี่หัวเราะเลย
แม่อีนี่มีแต่ท่าเท่ๆเนาะ
Just for reading.
เดี๋ยวดูแป๊บ
Would you pass me that potion?
นานนะครับ ท่าที่เดี๋ยว มัวจะกดอีโม
You wish to learn the hard way, I see.
ซอยกูเน่
เอาฟาร์มดิเล็กใส่
The focused mind can
อะไรครับฟาร์มดิ
นี่เนี่ย
stone.
อะไรวะอัลฟาสไตล์
เอาฟาร์มไหน
อัลฟาสไตล์ อันนั้นมันมูจูสไตล์
ไหน
Even Wuju lives on.
อูดี้ ครับอูดี้มาแล้วอูดี้กับแกโลครับ
แล้วทำไมไม่ใช้สมัย
เล็กใส่บอกไม่ได้ อะไรครับ
ฮะไม่ได้เลย
อ๋อไม่ได้เล็กใส่ตามสั่งโอเคครับเขาก็เลยมาลงที่บอทนะครับโอเคครับ
Is an eternal.
โอ้
เล่นอะไรของกูวะ
คนละไอ้ดีนะ
เล่นเลยบ้าโอ้ยโดนสโล
นี่ครับซามูไร8บิต
มาเจอซามูไรเจ็ดอีกเจ็ดตาครับ โอ้ไม่ ตายแล้ว เอ้ยเวลอัพ
อาซาโล
โมดิเทต เมดิเทตครับผิด คุณเล็กใส่บล็อกแหลกนะครับ
กูแดดเลย
Yourself.
กูแฟดเลยครับ แฟดก็ไม่ทันหรอกครับว่า เฮ้ย ทันไหม
เฮ้ย
เรียบร้อยไม่เป็นไรเดี๋ยว
ตายอย่างเท่
ทำไม รู้สึกมันอ้อมป้อมไกลจังวะ
I will show you the path.
เอาแฟดข้ามแพงก็ได้นี่ ลืมไม่ใช้ไปแล้วดีกว่า
เหรอ เออวะ ไม่แฟดเพิ่งใช้
เฮ้ยจะว่าไปตูก็ลืมออก ของ
Let us begin.
แล้วมันหายไปไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ทันแล้ว
ตูลืมออกของก็ว่าทำไมตูเบา
ผมออกมาแต่รองเท้า
เขาว่าทำไมเบา
Let your pride blind.
เป็นการเฟลครั้งแรกในชีวิตลืมออกของ
โอ เค ครับ <laughs> ผมนี่เฟลมานับไปทวนแล้ว ครับเล็กใส่บอกแหลกเอาฟิวแล้ว
เออเล่นปลาตะ แหลก
Is the greatest enemy.
เยี่ยม
แกลโลมาแล้วครับแกลโล แหมไซโคนสแลชมาแต่ไกลเดี๋ยวไม่ใช่
เอ้ยอันนั้น
The focused mind
ต้อง skill แรกของยาสุโอะ
ซอสบัสเตอร์
เออ
พันธมิตรถูกสังหารครับแอชถูกสังหารไปแล้ว
เออ
เอ้ย
ใส่คนตะแล้ว
มาทำไมเดี๋ยวสตันอยู่
นี่จะบอกว่า
อูดี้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 ทำอะไรอูดี้ทำอะไร
คือไม่ ได้อวดรวยเท่าไหร่นะแต่ก็บอกว่า
หรือสดไปไหมวะ
<laughs> เบน
ไม่ไหวแล้วขอกลับฐานก่อน
ของฟรี
เดี๋ยวกลับตอนเหมาะสม
ก็ไม่รู้นะอยู่ได้นะเนี่ย เบน
อูดี้เปิดโลแล้วครับ
Anger
โห
gives motivation.
เปิด
เข้ามั่งไหมเนี่ย
เวลอัพครับ มูจูสไตล์วูจู
เบน
อะไรหรือ
ไม่ได้อวดรวยนะอยากบอกว่ากูยาสุโอะไม่มีครบทุก skin
Never await
เออเดี๋ยวแป๊บนึง
เอ้ยอูดี้
จะซื้อน้ำย
พี่มีใจเย็นพี่มี 300พี่มี 300พี่มี300พอจะมีสัก200ไหม
ามานามาด้วย พอจะมี200บ้างไหม ไม่ทันเลย
พอจะมีสัก400ไหม
กลับฐานแบบไม่ไหวแล้ว
ดูสิครับจะได้ไหมจะได้ไหมจะได้ไหม จะได้ไหม
ดีใจกับคุณด้วยนะ
ย่อ
ขอกลับไปออกของแป๊บนึงนะครับ
พอดีแล้ว
ออกอะไรดีออกดาบเหลืองก็แล้วกัน
เบน เบน
Everlight Blade นะครับโอเค เปิดน้ำยาฮิลด้วยสัก2ขวดแล้วก็น้ำยามานาอีกขวดหนึ่ง
เบน
ดีไหม
เบน
อีกขวดดีกว่าครับผมอะไรครับเรียกทำไมครับ
โล8ดิโล8บิต Windows 7
อ่าฮะ ต้อง teleport ครับ รู้สึก
โล8บิต Windows 7
แกลิโอกำลังจะมา สั่งให้เล็กใส่ถอยกลับครับโอเค
กูไม่น่าเปิดโล่เล่นเลย
เอามาเดี๋ยวจัดการเอง
ไม่น่าเปิดโล่เลย
ไปบอกวะ อีสดไปไหมอี ไม่วะ
Doubt is the greatest enemy.
อูดี้มาอูดี้
โอ้ดีแม่งหนีไปแต่ไกลเลย
จะมาไล่เขมือบฉันเหรอยาฉันไม่อร่อยหรอกยา ทันสิ จะเปิดนาโนโลทำไมครับ ไม่ทันไม่ทันไม่ทันโอ้ยเสียดาย
ตาคราฟ 2นะครับ โดนไปแล้ว1ดอกเจ็บเลย
สงสัยอย่างเกมนี้เวลาทำไมใกล้ตายทำไมถึงรีบวิ่งเข้าป้อมกันจังไม่ก็บอทไม่ก็
กูสายโค เนียนแม่ง
player
อ้าวถ้าอยู่ก็ตายเสียบ
<laughs> ไม่น่าถามแล้วเพราะผมก็วิ่งเข้าป้อมประจำเลย
One time of many.
ดูท่าฟันดิครับช่างเท่เหลือเกิน
เฮีย <laughs> แซกครับเต็มเลยครับ
ใครล้านเปล่าวะปี2 ล้าน <laughs> มึงเยอะไปปะ
บอกพอมนอนในโรงสิอย่าเห็นผ้าก็ไม่มีใครว่าครับ เอ้ยเวลอัพอีกแล้วจะทันไหมไม่ทันครับโอเค ดูดีมา
โล8บิตวิดีโอ7ไม่ได้ช่วยเฮียเลย
ใครพิมพ์อะไรมาตอนนี้ครับ ได้เห็นกัน ทั้งประเทศครับ ไม่ได้ถ่ายทอดสดนะแต่ว่าจะไปลง stream สด ตอนช่องผมครบ200 sub ครับตอนนี้163แล้ว
One
มาน้ำจะหมดแก้ว กลับแป๊บกลับแป๊บ
โอ้ย ใส่โคตรแลด
เมดิเทตเลยรออะไรล่ะ เมดิเทตช่วยได้เยอะ
Yourself.
ครับเล็กใส่กำลังไปครับโอเค
ใส่โคตรแลดไม่
ตามมันไปเดี๋ยวตีป้อมให้
หนีดิ
Observe.
โอ้โหไซโคนสแลชมาแต่ไกล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมินเนี่ยนหมดลืมดู
ตายเรียบร้อยเยี่ยม
This will be
ใส่โคสลัด ปึ๊บ
นี่วูจูจะตายช่วยได้ช่วยคุณได้
โอเคได้อันตีละ
Embody.
ได้แต่ตีป้อมให้เขา อันตีมาแล้ว
ได้ แอเรียคอมโบแล้ว
ฮะ
<laughs>
มีด้วยหรือ ผิดเกมหรือเปล่าครับ
อยากรู้เดี๋ยวรอดู
ผิดเกมหรือเปล่าครับเดี๋ยวใครเล็งเป้าหมายที่ มอร์กาน่า
อ๋อข้างล่างครับ นะครับจะโดน
ใครไปโมกอะไรข้างล่างไม่ใช่เหรอ
คือ กำลังสร้างท่อระบายน้ำแล้วแบบ
เฮ้ยอูดี้ เดี๋ยวมัวแต่สร้างคอไม่ดูเลยอูดี้มาแล้วเนี่ยแฟดเลยรออะไร
ตายก่อนนะ มาครับแอเรียคอมโบมาแล้ว
ระวังครับระวัง
เวท ปุ๊บ
เอา
นี่ครับแอเรียคอมโบ
ใหญ่แล้วไม่ใหญ่แล้วไม่ใหญ่แล้ว โอ้โหเดี๋ยวทำไมต้องแหลกแล้วเดี๋ยวใจเย็น
อ้าวจักรพรรดิจักรพรรดิ จักรพรรดิได้ไปหนึ่ง
Hunger gives motivation without
ยอด
อาเซียนะครับเป็นจักรพรรดิ
purpose.
ที่แบบโคตรโหด เอาจริงๆ
โอเคครับ ตอนนี้ฟันมันช้าอยู่
Never await victory.
ขอตัวกลับต่อของแป๊บ
เหมือนกันลืม
ต้องออก ดาบไฟฟ้าให้ได้ก่อน
คือบอกว่ายาสุโอะขอแค่ดาบไฟฟ้าเท่านั้นแหละจิ้มทีขี้แตก
600มี400ครับ ออกรองเท้าไม่ได้
อยู่ 2,700แล้วก็หมดไปเรียบร้อย
เดี๋ยว
เดี๋ยวมาไปนะ
เอา Star Wars มาให้ผม
Do not let your pride blind you.
ตอนนี้ความเร็วโจมตีสำคัญกว่า damage นะ เดี๋ยวเหมือนล่างจะลำบากหรือเปล่า ไม่ค่อยเท่าไหร่ กลางมีแกลิโอหนึ่งตัว แซกกำลังกลับฐาน บนมีอูดี้หนึ่งตัว โอเค ไปเล่นอูดี้ด้วยครับอูดี้มีตัวเดียว อย่าเพิ่งสตันกูสิครับรีบเหรอ เอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้โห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 อูดี้อูดี้อูดี้ อูดี้อูดี้ครับ
Do not let your pride.
ไม่ค่อยเลย เล่นได้ตั้งครึ่งหลอดแค่นี้ก็พอใจแล้ว
Anger gives motivation without purpose.
เออ
ละ
โฮลีชิวหายไป
มาแล้ว
มาช่วยหน่อย <laughs> เล่นได้ตั้งครึ่งหลอด
Blade and
ออกดาบไฟฟ้าไม่ได้เลย
ได้ไหมได้ไหม
โอ้ยเต็มเร็วๆสิวะ skill อะเต็มเร็วๆสิวะ อ่าน <laughs> เอ้ย
Form before strength.
ไม่เคยทันเขาเลย
มันจะเข้าป้อมเลย
ไม่เคยทันเขาเลย
Rampage.
อ่ะเมื่อกี้ปล่อยแล้วนี่
แน่ใจว่าปล่อย
Double kill.
อ่ะ
เต็มนาที
A true master is an eternal
นั่นแหละ
meditate ก่อน
student.
ขออภัยในความเล่นของผมด้วยครับ
ไม่เป็นไรหรอก ทุกคนเริ่มแรกก็กาก
Let us be.
พูดกับผู้ชมครับ
ขนาดเริ่มแรกผมยังกากเลย
มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วใครจะมาเก่งแต่เกิดไม่มี
คือ เออ คือแบบเล่นแต่ตอนที่ซีซั่น4นะครับ
แน่
ช่วงไป
อูดี้เขามาแล้วครับอูดี้มาแล้วครับ
แอเรียคอมโบนอกป้อมเลย
ใส่กดสแลช 8บิตไปแล้วครับโอเค มานาจะหมดอีกแล้วกินยา
Doubt greatest.
มาเสือขึ้นแล้ว
ด้าน
ตันโลก สตันทำไม
อู้อันตี
สตันทำไม ตายแล้วตายแล้ว
You have been slain.
ยังคิวใครไม่ได้อย่างน้อยก็ไม่โดนชาร์จดาวนะครับ
Dominating.
เอื้อตายเอื้อ
เอ้ยได้ ดาบไฟฟ้าแล้ว
Enemy double kill.
เดี๋ยวต้องออกโยมุโกสเบดให้ได้
Your turret has been destroyed.
The weakest mind
มันไม่ป้อมเลย
can pierce through stone.
มันพังป้อมเลยเฮ้ยเดี๋ยว กลางมี2ตัวนี่ว่ะ
ไม่จริงป้อมเกมนี้นะถ้าตูไม่เก่งใจ
ไม่ต้องละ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 
ป้อมตูเข้าไปฆ่าไม่งในป้อมแล้ว
ไม่ต้องละท่าทางจะเอาอยู่ดูแล้วเนี่ย
Lives on.
เว้ย
ตอนแรกว่าจะไปช่วยซะหน่อย
ในกลางเอาไว้ ในกลางเอาไว้
กลางเอาไหวอยู่
ตูไปเอาบูวัน
ถึงจะคิวใครไม่ได้ก็ยังอยากช่วยเพื่อนนะอะไรแบบนี้
เอาบูเอาเลส
I will show you the path.
ตูอยากไปเอาเลสบูสปิริตทุย
ไม่สนใจว่าตัวเองจะได้คอมโบหรือไม่หรือว่าจะตายหรือยังไงอย่างน้อยก็ได้ช่วย เพื่อนฝูงนะ
Godlike.
Indeed,
เหมือนพระเจ้า
lives on.
โอ้มี2ตัวก็ไม่บอกนะเก็บอยู่คนเดียว อย่าเพิ่งสแนกูสิครับ
อ้าว เพิ่งเห็น คือบางทีนะ
Form before strength.
พระเจ้าโพสต์ยลมอยู่ไรครับโอเค เฮ้อเอ้ยเอ้ยอย่า
เฮ้ยมองกระด้าตัวเดียวก็ไหวนะ
ไอมอน
Gives motivation without.
ตัดเลยนะไม่ตัดครับไม่ตัดครับ ไม่ตัดครับ อัดเท่าไหร่เท่านั้นเลย เพราะผมไม่เคย ตัดอยู่แล้ว
Team has destroyed a turret.
โอ้โห
ไม่เคยตัดอยู่แล้ว
Let us begin.
เอามาคงมาคุยเดี๋ยวเถอะครับ
เปลี่ยนชื่อแป๊บ
<laughs> บอกแล้วจะพิมพ์อะไรระวังด้วยเพราะว่าต้องเอาไปลงนะครับแล้วผมไม่เคยตัดต่ออะไรทั้งนั้นด้วย ไม่ใช่พี่เอ
An enemy has been slain.
อัดมายังไงคือลงอย่างนั้นเลย
Legendary.
ใส่แค่ intro กับ outro ไปก็แค่นั้นเอง
combo กูได้ใช้ area combo สักที
มอนแกน่าอย่าสแนกูสิครับพอเหอะพอเหอะ
Never await victory.
มามอร์กาน่ามาคุยกันหน่อย
ไอมินเนี่ยนอย่าตีกูตายนะกูนี่แบบ
An enemy has been slain.
เพลงไหน
This light can
เดี๋ยว intro เคยเปลี่ยนแล้วแล้วน้องบอกว่าใช้อันเดิมก็ดีอยู่แล้ว แป๊บแป๊บแป๊บ
Doubt
Your team has
is the
เป็น
destroyed a turret.
greatest enemy.
ฮะ
ตอนนี้เรามี Red Bull Spirit อยู่ในตัวเอ้ยไม่ใช่ละ อันมันโฆษณาละ
คือแซกเขาบอกปวดหัว จะเอาปวดหัวเพลงหรือปวดหัวมันสั่น
Enemy has been slain.
โผผมมาแบบ
อ่ะได้ไหมได้ไหม
โอ้โห
เออเย
ได้แล้ว
่ เฮ้ยใส่เอฟเฟกต์ปรบมือด้วย
ได้เวลากลับไปออกของแล้ว
ปรบมือปรบมือ
ไปพร้อมกันเลย
เป็นครั้งแรกที่ตุบปล่อยให้แล้วเบนคิวได้
พอดีว่าแบบ โชคมันได้อะไรแบบนี้หรือเปล่า
คือถ้ามัน
ได้เวลาออกรองเท้าครับ
ถ้ามันเข้ารัศมีป้อมปุ๊บตูไม่ปล่อย
เดี๋ยว โยมุโกดเบดค่อยออกแล้วกัน เอาแล้วครับคุณก๊อตบอลเอาแล้วครับ แอชกับ คุณแซกตรงกลาง เอาอยู่นะครับแต่ล่างนี่รู้สึกว่า2ตัวครับ
เออตูไปเอามังกรแป๊บ
โอเคเดี๋ยวช่วยอยู่ช่วยอยู่แป๊บนึง มาช่วยหรือมาทวงเขาวะ
เอาไปเลยเนี่ยเอฟอะ จัดการตัว
อะไรเนี่ย
ADC ก่อน
รัศมีไอไร่
อ๋ออันตีของมอร์กาน่า
กูฮิวแป๊บมอนกาน่าอย่ามาตุ๋ยตูดกูดิ
Your turret has been destroyed.
โอ้โห เดี๋ยวไม่ได้แอมกูหรอกครับ
จักรพรรดิ จากจักรพรรดิมาเท่านั้นแหละ
แค่นั้นแหละ
จักรพรรดิมาเท่านั้นแหละ
สรุปกูมาถ่วงเขาใช่ไหมเนี่ย
ยาโซเป็นผู้สังหารมาก่อน
เฮ้ยจะเอ้ย
เอาละครับเลนกลาง โอ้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 ใครมันปล่อยให้
ตอนนี้ล่างตีป้อมอยู่ครับ
เอื้อระเบิดลงภาคใต้
เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยกลางกลางกลางอะกลางอะ
ใครมันปล่อยให้ไอซิกมันเกิดวะ
กลางอะ
Has destroyed a turret.
กลางอะไม่มีใครไปเลย
กล้วย ไอแซคกูขอสั้นๆนะ
กลางอะโอ้โหปล่อยว่างเลยตีไป2ป้อมแล้วนะ
กูขอ คุย
เดี๋ยวไป
Let your pride blind you.
นั่นหลังมาอีก 1ตัวโอ้โห
เฮ้ยเอาเกมก่อนเลย
งืดเลย ใจเย็นนี่โอ้โห
เอาละครับเอาละครับเปิดครับ
ไม่อีตายแล้วครับ
เรียบร้อยครับ มาอิบัชิไอซิก
ไม่เป็นไรเขาเรียกว่าเสียสละจนตัวตายนะ กูก็พูดเยอะโอ้โหหนังสยองขวัญไหม
เอาละครับในเวลาเอเรียคอมโบ
นี่ไม่รอดครับ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวมินเนี่ยนมาลุมป้อมบนไว้เฮ้ย
Doubt is the greatest enemy.
ชิบหายแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอง
ไม่ใช่แล้วตัวไปเอาเลือดด้วย
อ๋อ
พอดี
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมินเนี่ยนเยอะไป
ว่ายัดรูนดูด
His motivation.
แล้วมินเนี่ยนเยอะไปแล้ว
พอดี ยัด
เออนั่นแหละ
พอดีว่ายัดรูนดูดเลือดไว้3 ช่องครับ
แม่กูก็มาถึงพอดีเลย นั่นแหละ นี่ เคยโดน
พอดีว่ารู
ช็อตไฟฟ้าแสนโวลต์ไหม
นดูดเลือดมี3ช่องนะครับ ยัดมา3ช่องเลยรูน
อ๋ออย่างนี้นี่เองครับ
ใหญ่ด้วย
นี่เนี่ย
ถ้ามันช่างเท่เหลือหลาย
นั่นแหละ
นี่แหละสาเหตุที่เล่นยาโซอีกหนึ่งข้อ
ซิกมากลางโอเค อูดี้มาบน รออูดี้มันออกจากป้อมก่อนดีไหม
Form.
รู้สึก
มันเอาตัวมันเอาตัวมันเอา
ในระยะป้อมเนี่ยไม่ถนัดเลยไม่ถนัดไม่ถนัดเลย
เอา
เออ
เกือบโดน
ทันครับทันครับทันอยู่
ดีนะเกือบโดน
Lives on.
ลืมอัพวูจูสไตล์อ่ะเวล2เองถึงว่าตีเบาเบา
Your team has destroyed
มาลาดป้อมทัน
คือ อีกหนึ่งสาเหตุที่เล่นยาโซคือมันเท่
Slain.
ดูท่า warp นะครับ
นึกว่าเพราะมัน8บิตเลยเล่น
Has been slain.
เนี่ยพอท่า warp ด้วย
แกลลิโอจะออกมาบนแต่ว่าไม่กล้าออกมา มันมากับเกฟไงคำถามอะ
ครับมันต้องมีเกมด้วย นี่แกไม่อันตีทักทายเลย
โอ้โห ผมนี่ถอยเลย
Wuju lives on.
เดี๋ยวจะเปิดแล้วนะ
มาเปิดอะไรตอนฮิวแล้วโอ้
โอ้โหพี่หมีมา
เออ
นี่นะครับ step ของยาโซโอที่โดนลุมนะครับขอ
นี่คือสเต็ปของพี่ มานาหมด
นี่คือ trick สำหรับ
มานาหมดพอดี ไปได้เวลากลับฐานไปออกของ
ขอแนะนำ trick หนึ่ง ขอแนะนำสำหรับเล่นยาโซนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับคือเวลาโดนลุมอยู่แล้วต้องการจะหนีคือให้วิ่งหนีแล้วก็กด skill หนึ่งหันหลังกับจิ้ม
ได้แล้วโยมุโกดเบด ของโปรดเลย
Infinity Edge
The key to immortality.
มาดู
Not dying.
emulator เอ้ยอีโม
I take it.
ของปีครับมีอะไรบ้างอ้าวจะหักอ้าวหักดาบซะแล้วเอา
Has destroyed a turret.
เนี่ยมี แต่เท่ๆไม่มีตัวแววเลยครับโอเค
Let us
ไปกลางแป๊บ รู้สึกเลนกลางจะเปิดแล้ว
รอตัวด้วย
มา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 ตามมา
Do not let your pride blind you.
ว่าคลิปนี้ยาวเป็นครึ่งชั่วโมงแน่ครับไม่ต้องห่วง
แน่นอนเพราะไอ้จักรพรรดินกนะครับแม่งชอบปล่อย
เลนกลางเปิดแล้วเยี่ยม
เลนกลางเปิดสะดวก
inhibitor inhibitor อย่าปล่อยมันไว้
Defend yourself.
ดูไปโซโล่บนต่อ
แหมแซกกับฐานพอดี แกลลีโอจะบินไปไหนเอ่ย
โอ้โหจิ้มทีค้าง
มาหาเขาจี้มาหาเขาจี้แกลลี
Anger
โอ
is motive one.
เฮ้ยระวังระวังมันอันตินะ
<laughs> วิ่งออกมาเลย อีกด ulti แล้วเรียบร้อยแล้วออกมาทำไม
Fall On
เสียมานา อ้าวเรียบร้อยแอชโดน shutdown
แล้วก็สำหรับคนที่เล่น
โอ้โห มอนก็ได้กับอูดี้
Yes, through stone.
3ตัวตอนนี้3ตัว
โอ้แม่งไม่ได้อยู่ในระยะอันติ มาแบ็คมึงทำให้ลอยได้ไหมเอาไม่ทันแล้ว
โอ้โหไม่ทัน โอ้โห โอ้โห
โอ
เลือดห้มดหลอดเลย
พี่แก
มันคือ skill อะไร
Your team has destroyed a turret.
โอ้โหไปเลยดับเลยครับชีวิต
เบน
เดี๋ยวอะ
สำหรับคนที่เล่น LL นะครับบางทีเล่นกับบอทนะครับบางทีจะแบบพวก
Let us begin.
ตอนที่วูกงตอนที่เจอกับวูกงนะครับมันจะพูดว่าข้าเจอท่านแล้วยีคือ
วูคงหรือเปล่า
วูกง
Your team has destroyed an inhibitor.
วูกงเป็นลูกศิษย์ของยีนะ
วูคง
Fall before
นั่นแหละ
ก็คล้ายๆหงอคงอ่ะ
A summoner has disconnected.
เป็นหงอคงในภาษาจีนไงมันเรียกวูคง
เอ้ย
มัน
ระเบิดลงภาคใต้
เรียบร้อย
Is the greatest enemy.
<laughs> โดนซิกค่า
ได้บัตเติร์ดละ
มาซิกใช่ไหมซิกใช่ไหมดูเลือดมึงหน้าสูบจังเลยครับ
ฝากลูกเมียข้าด้วย
วิ่งออกแล้วไม่รอแล้ว
ก็คือบางทีเล่นกับบอทอะ แบบบางทีบอทมันจะพูดถึงเราเงี้ยแบบกูจะฆ่ามึงเงี้ย
เห็นอยู่เคยเห็นอยู่อูดี้มาหลังอูดี้มาหลัง เฮ้ยเฮ้ยตาย
โอ้โหปิดถนน อันติปิดถนนโอ้แปดลั่นเลยครับ คือสรุปไม่มีใครเอามังกรเลยหรือ
An ally has been slain.
<laughs> รู้สึกรูหนอนจะเยอะไปนะ
มัง กรที่ตัวพลิกเกมเลยนะ
รู้สึกจะอยู่มีรูเต็มแมปไปหมดเลยนะ
ฮะอุโมงค์
อุโมงค์
หรือชื่อหนึ่งก็คือท่อประปา
รูหนอน
ไม่ใช่รูหนอนท่อประปา สายเป็นเรือดำดินนะครับแหม
โอ้โหโอ้โหยา
ตอร์ปิโดได้
วัดสกิลครับบิ๊ก
ตาย
กูไปแล้วไม่ทัน
ไม่ตาย ตายแต่งั้น
โอ้ยจะกดอันตีหนีก็กลัวเสียชื่อ
มามึงมาไอ้สองตัว
อะไร ผมไม่เคยซีเรียสอยู่แล้ว
ตัวไม่เคยซีเรียสยกเว้นโดนเกมตึงจริงๆ
Do not let your pride blind you.
แต่ไปอยู่แล้ว
มา
An ally has been slain.
เอื้ออันติเป็นทัน
วิ่งเร็วอย่างเดียว
The focused
ไอ
Double
mind
จักรพรรดินกครับมา
kill.
can pierce through stone.
เก็บอีกแล้ว
Triple kill.
triple แล้ว
มึงไม่เอา pentakill ไปเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวมี quadra kill ครับ
Your team has destroyed a turret.
Do not let your pride blind.
สั่งจิ้มสั่งจิ้ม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 เข้าไป
Destroyed a turret.
ซอยยิกๆเลยครับ
เออ ได้เวลาตี Nexus แล้ว
โอริโซกิไม่ใช่ว่ากำลังตีเด็กซัดอยู่พ
ใช้ความเร็ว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 ตีตีตีแล้วก็ปิดฉากดิโอ้
อ เว้น เออ
เรียบร้อยครับมาจบเกมครับผม
เว้น เฮ้ยรอบนี้แอนิเมชันดีว่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ